เลขาธิการกกตเผยศาลอุทธรณ์กลางแจ้งรับคำร้องกกตให้ใบเหลืองผู้ว่ากทมเข้าเป็นสำนวนคดีแล้วล่าสุดเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมเผยพร้อมยุติหน้าที่ทันทีที่รับหนังสือและให้ทีมกฎหมายยื่นคัดค้านภายในเจ็ดวัน สำนักงานธนานุเคราะห์หรือโรงรับจำนำของรัฐประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยเริ่มต้นที่วงเงินจำนำไม่เกิน ห้าพัน บาทดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มีผล หนึ่งเมษายน หนึ่งเมษายนถึง สามสิบ กันยายนนี้ มวลชนกปปสสงขลานครศรีธรรมราชและระนองขึ้นรถไฟฟรีทุกขบวนจากภาคใต้มุ่งหน้ากรุงเทพร่วมชุมนุมใหญ่พรุ่งนี้คึกคักส่วนมวลชนเวทีสวนลุมพินีรอนายสุเทพขึ้นปราศัยนัดหมายภารกิจสองเท้าก้าวเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยก่อนเลือกตั้ง
สนับสนุนโดย สร้างบ้านสร้างดีแลนดี้โฮม สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี